ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ทุกท่านครับ วันนี้นำข่าวเรื่อง รัฐบาลมีโครงการช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่นะครับ เกี่ยวกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งช่วยเหลือชาวนาปี หกเจ็ดทับหกแปด อันนี้เป็น ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์ ประชาชาติ จริงๆมันก็มีหลายสื่อเนาะลองลองไปค้นดูนะครับ แต่ของประชาชาติเนี่ยมันมีรายละเอียดดีก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟัง โครงการนี้เนี่ยเป็นการถ้าพูดตามตรงก็คือปุ๋ยคนละครึ่งจริงๆไม่ได้มีแต่ปุ๋ยหรอกมันจะมีพวกสารชีวภัณฑ์อย่างอื่นด้วยเดี๋ยวไปดูใน รายละเอียดคลิปนี้กันนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ย เป็นไปยังไงมายังไงถึงได้มีโครงการนี้นะครับ เขาพาดหัวข่าวว่าครม.ไฟเขียวปุ๋ยคนละครึ่งนะครับจ่ายเงินห้าร้อยบาทต่อไร่ ไม่เกินยี่สิบไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริงนะครับ คือเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผมทำคลิปเนี่ย วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ ทางครม.เนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ย ได้เห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกเจ็ดทับหกแปด นะครับ ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอไว้นะครับ อันนี้เป็น มติผ่านครม.เมื่อยี่สิบห้า มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเวลาเขาจะเสนอเนี่ยเขาจะเสนอผ่านคณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่านบข หรือคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ไม่ว่าจะเป็นพวกไร่ละพันพวกส่วนต่างอะไรพวกนี้ ก็จะผ่านคณะกรรมการนบขเกี่ยวกับข้าวพวกนี้นะครับ ประชุมกันเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายน มิถุนายนหกเจ็ดเนี่ยที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีมติเห็นชอบให้กระทรวงเกษตรโดยกรมการข้าวเนี่ย นำเสนอโครงการนี้ต่อคณะรัฐมนตรี และสำนักงานงบประมาณต่อไปคณะรัฐมนตรีก็เลยอนุมัติในวันที่ยี่สิบห้านะครับ โครงการพวกนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ เป็นการสมทบค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ในลักษณะปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งนะครับ โครงการนี้เนี่ยพี่น้องก็เข้าใจว่าเป็นปุ๋ยคนละครึ่งถูกแล้วครับ แต่ว่ามันจะมีพ่วงสารชีวภัณฑ์มาด้วย มาดูวัตถุประสงค์กันนะครับ โครงการนี้เขามีวัตถุประสงค์อะไร เดี๋ยวผมจะสรุปให้ตอนท้ายคลิปนะครับ วัตถุประสงค์คือเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในการผลิตข้าวแก่เกษตรกรปี หกเจ็ดทับหกแปด นะครับ แล้วก็ เพิ่มผลผลิตข้าวด้วยปุ๋ยและพวกสารชีวภัณฑ์ในอัตราที่เหมาะสม สนับสนุนตามนโยบายรัฐบาล ให้แก่เกษตรกรเป็น สาม เท่าในระยะเวลา สี่ ปีนะครับ อันนี้ต้องต้องรอดูกันต่อไปเนาะ นี่ยังไม่ครบปีเลย ทีนี้ เรามาพูดเรื่องกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรนะครับ เกษตรกรเนี่ย เป้าหมายคือใคร เป้าหมายของเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ก็คือ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ปีนี้ปี หกเจ็ดทับหกแปด คือปีที่พูดกันอยู่เนี่ยนะครับ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยจะรู้กันดีในนามอะไรครับ ในนามสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอที่อยู่ในพื้นที่นั่นเอง ก็คือเราขึ้นทะเบียนปกติเราก็ขึ้นกับสำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่ทุกอำเภอนี่แหละนะครับ แต่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดสังกัดอยู่กรมส่งเสริมการเกษตร ขึ้นทะเบียนอยู่ประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน นะครับ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน แบ่งออกดังนี้นะครับ เกษตรกรที่ปลูกข้าวทั่วไป เช่นข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิที่หว่านปุ๋ยฉีดยาทั่วไปเนี่ย นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สี่จุดสี่แปด ล้านครัวเรือน พื้นที่อยู่ประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านไร่ อีกประมาณ สองแสน ครัวเรือนเนี่ย มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านไร่เนี่ยเป็นปลูกข้าวแบบอินทรีย์ นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นลูกค้าธกสเนี่ยเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี้ได้นะครับ มาดูเงื่อนไข ของโครงการว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ จะสนับสนุนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ และชีวภัณฑ์ ราคาครึ่งหนึ่ง นะครับ วงเล็บนะครับ เขาวงเล็บไว้ว่า เกษตรกรชำระเงินค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ครึ่งหนึ่ง และรัฐบาลสมทบค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์อีกครึ่งหนึ่ง เอาง่ายๆก็คือคนละครึ่งว่างั้นเถอะ ปุ๋ยกระสอบหนึ่งเนี่ยจ่ายคนละครึ่งเลย รัฐบาลกับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับ ทีนี้การจ่ายคนละครึ่งเนี่ยให้ไม่เกินครัวเรือนละ ห้าร้อย บาทต่อไร่ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รวมแล้วไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท วงเล็บตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริง ไม่เกิน สองหมื่น บาท นะครับ คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ เขาจำกัดไว้ว่า ห้าร้อย บาทต่อไร่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รวมแล้วไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท นั่นหมายความว่า ถ้าพี่น้องเกษตรกรซื้อปุ๋ยไป สองหมื่น บาท เขาจะจ่ายให้ คือครึ่งหนึ่ง ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท อ่าอันนี้คือความหมายแต่ ถ้าเมื่อใดก็ตามพี่น้องเกษตรกรซื้อปุ๋ยในราคา สามหมื่น บาทอ่าสมมติว่ายี่สิบไร่เนี่ยซื้อไปหมดไป สามหมื่น แล้วรัฐบาลจะจ่ายเท่าไหร่ จ่ายเพดานสูงสุด แค่เท่าไหร่ครับ แค่ หนึ่งหมื่น บาท ครึ่งหนึ่งนั่นเอง จริงไหมครับครึ่งหนึ่งเพราะว่าเพดานสูงสุดเนี่ยรวมกันแล้วระหว่างภาครัฐกับเกษตรกรเนี่ย ถ้าถ้าคนซื้อเพดานเต็ม สองหมื่น ใช่ไหมครับก็คนละครึ่งเขาให้เพดานเต็มแค่ สองหมื่น ซื้อแล้วก็จะจ่ายครึ่งหนึ่งคือ หนึ่งหมื่น บาท คงไม่งงนะครับ เอาง่ายๆซื้อเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ ถ้าเกิน สองหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ย ก็ได้แค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือ สิ่งที่โครงการเขาบอกไว้ ข้อที่สอง หนึ่งครัวเรือน พื้นที่ปลูกในหลายพื้นที่ใช้สิทธิ์รวมไม่เกินยี่สิบไร่และไม่ซ้ำซ้อน ตามที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ตัวนี้เนี่ยหมายความว่าอย่างนี้นะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรเนี่ย มีพื้นที่เกินยี่สิบไร่แต่ปลูกอยู่ในหลายพื้นที่เช่น ถ้าผมเนี่ยมีนาอยู่จังหวัดที่หนึ่ง ยี่สิบไร่อีกจังหวัดที่สองผมก็ไปขึ้นทะเบียนอีกยี่สิบไร่ผมจะมีนารวมกันเนี่ยนะครับเป็นสี่สิบไร่จริงไหมครับ แต่ผมจะใช้สิทธิ์ได้แค่ยี่สิบไร่เท่านั้น ถ้าสี่สิบไร่เนี่ยผมซื้อปุ๋ยหมดไป สี่หมื่น อ่า ผมก็จะได้ชดเชยครึ่ง ชดเชยเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเพราะมันคนละครึ่งจริงไหมครับ ปุ๋ยคนละครึ่งอ่าจำไว้นะครับ ซื้อครบ สองหมื่น ก็จริงแต่จ่ายครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จำง่ายๆนะครับ ถ้าซื้อมากมากกว่า สองหมื่น เนี่ยก็ได้ หมื่นหนึ่ง อยู่ดีรัฐบาลจะจ่ายคืนแค่ หนึ่งหมื่น บาท นะครับ ข้อสามเกษตรกรต้องนำไปใช้จริงห้ามไปจำหน่ายแจกจ่ายแก่บุคคลอื่น อันนี้ก็ คงจะไม่คงไม่มีใครเอาไปขายหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่า ค่าปุ๋ยยูเรียอย่างเงี้ย หนึ่งพัน อย่างเงี้ยรัฐบาลออกให้ห้าร้อยเรา สมมติสมมติเนาะ ไร่ละห้าร้อยเนี่ย สมมติว่าปุ๋ยยูเรียครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ รัฐบาลครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่ง อันนี้อาจอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นสมมติสมมติให้เห็นเฉยๆว่าจ่ายคนละครึ่ง อาจจะไม่มีใคร เอาไปขายก็เป็นไม่ได้นะครับเพราะว่าปุ๋ยเราได้มาราคาถูกกว่าปกตินะครับ ข้อสี่สหกรณ์การเกษตรต้องส่งมอบปุ๋ยและชีวภัณฑ์นะครับ ให้เกษตรกรเสร็จภายในสามสิบวัน โดยหากเกษตรกรยังไม่รับปุ๋ย และชีวภัณฑ์ธกสต้องคืนเงินให้เกษตรกร ชำระทั้งหมดให้แก่เกษตรกรนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือง่ายๆก็คือ เราไม่ได้ซื้อตามร้านหรอก เราจะซื้อที่สหกรณ์การเกษตรเป็นหลักแล้วก็มีที่เดียวคือแต่ละอำเภอก็จะมีแหละสหกรณ์การเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกร ไม่ใช่ว่า ท่านจะไปซื้อที่อื่นแล้วมาเบิกกับรัฐบาลนะครับท่านจะต้อง คอนแทคและซื้อปุ๋ยที่สหกรณ์การเกษตรเท่านั้นนะครับ ปุ๋ยที่ภายใต้โครงการเนี่ยมีสิบหกรายการ นะครับ เลือกรับสนับสนุนปุ๋ยขึ้นทะเบียนกับนาข้าวสิบหกไปดูกันนะครับว่ามันจะมีปุ๋ยสูตรไหนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้ฟังตอนท้าย เรามาดูกรอบวงเงินนะครับกรอบวงเงินงบประมาณเนี่ยเขาใช้ทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท สองหมื่นเก้าพัน ล้านเนี่ยแบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับ แบ่งเป็นเงินทุนธกสสำรองจ่ายไปก่อนนะครับ จำนวนห้าร้อยบาทต่อไร่ไม่เกินยี่สิบไร่ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท นะครับ วงเงินประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบแปดจุดศูนย์สอง ล้านบาท นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านเนี่ย ก็แบ่งย่อยเป็นวงเงินค่าสมทบปุ๋ยและชีวภัณฑ์ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ ล้าน แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านนะครับ แล้วก็ค่าชดเชยต้นทุนเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบหก ล้าน แล้วก็ค่าบริหารโครงการร้อยละสองเป็นเวลาสามเดือนก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ทีนี้ ตัวงบกลางเนี่ยนะครับ มาดูงบกลาง งบกลางเนี่ยเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินปีหกเจ็ดเนี่ยดำเนินการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการจัดหาปุ๋ยและชีวภัณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับ ปลูกข้าว และส่งมอบให้เกษตรกร นะครับในการ บริหารจัดการปุ๋ยเนี่ย ก็จะมีวงเงินอยู่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบสองจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับ รวมทั้งข้อหนึ่งเงินทุนจากธกสและข้อสองงบกลางเนี่ยนะครับ รวมกันแล้วเนี่ย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท นะครับ เอาง่ายๆจะเปอะไรก็ตามแหละ ที่รัฐบาลตั้งงบไว้เนี่ย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ มาดูประโยชน์นะครับอ่ะประโยชน์ข้อนี้ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรดูอยู่ข้อสามนี้น่าสนใจ ข้อที่หนึ่งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน สามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวร้อยละสิบนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบเหมือนกันลดลงได้สิบก็เพิ่มขึ้นได้สิบเหมือนกันอันนี้อันนี้ทางทฤษฎีเขาว่ากัน นะครับ ข้อที่สองเกษตรกรผู้ปลูกข้าว สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนเนี่ยทั้งข้าวปกติและข้าวอินทรีย์นะครับเข้าถึงปุ๋ย คุณภาพดีราคาถูกนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของข้าว ข้อที่สามใช้จ่ายในการซื้อปัจจัยการผลิต ก็คือทำให้เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยหมุนเวียน นะครับ และประเด็นสำคัญพี่น้องเกษตรกรดูนี่นะ และสามารถลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐ ในการสนับสนุนผู้ปลูกข้าวตามโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว วงเล็บโครงการไร่ละพัน ได้ถึงปีละ สองหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้งบประมาณช่วยเหลือเกษตรกรแต่ละปีเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ล้าน ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้าน ก็คือเขาจะประหยัดงบประมาณ สองหมื่นสี่พัน กว่าล้าน ตัวนี้เนี่ยขอทำความเข้าใจข้อสามนิดหนึ่งข้อสามเนี่ยที่ที่เขาเขียนเนี่ยหมายความว่า เดิมทีเนี่ยรัฐบาลจ่ายโครงการไร่ละพันใช่ไหมครับ เขาจะใช้เงินอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย กว่าล้านนะครับ แต่ถ้าเขาจ่ายนะครับ ปุ๋ยลดต้นทุนเนี่ยปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ย เขาจะใช้เงินแค่ สองหมื่นเก้าพัน ล้านและลด และลด การ จ่ายเงินเนี่ยนะครับคือเอาง่ายๆลดภาระการจ่ายเงินของภาครัฐลง จากไร่ละพันเนี่ยมาจากเป็นปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยลดลงอีก สองหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับปีนี้ปี หกเจ็ดทับหกแปด เนี่ย เมื่อเราได้ปุ๋ยคนละครึ่งไปแล้วนะครับที่รัฐบาลจ่ายคนละครึ่งเนี่ย ไร่ละพันเนี่ย เขาจะยังจ่ายอยู่หรือเปล่าหรือว่า ไม่จ่ายให้ปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรมันก็แล้วแต่รัฐบาลนะเนาะว่ารัฐบาลชุดไหนมาเขาก็ คิดโครงการออกมาจริงๆก็จะไม่หนีกันหรอกประมาณนี้แหละนะครับ เรามาดูสูตรปุ๋ย สูตรปุ๋ยไหนบ้างที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ที่พี่น้องเกษตรกรจะพอใจจะซื้อหรือเปล่านะครับ มีประมาณสิบ สิบหกสูตรนะครับสิบหกสูตร สิบหกสูตรที่ว่านั้นก็คือหนึ่ง ยี่สิบห้า เจ็ด สิบสี่ สอง ยี่สิบ แปด แปด สาม ยี่สิบ สิบ สิบสอง สี่ สามสิบ สาม สาม ห้า สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หก สิบแปด สิบสอง หก เจ็ด สิบหก แปด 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 สิบหก สิบสอง แปด เก้า สิบหก สิบหก แปด สิบ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ สิบสอง ปุ๋ยอินทรีย์ที่ขึ้นทะเบียนนวัตกรรม นะครับ หรือสำคัญขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์ สิบสาม สารชีวภัณฑ์ที่รับกายใบสำคัญการขึ้นทะเบียน สิบสี่ สิบหก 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 นี่สูตรเสมอ สิบ ห้า สิบห้า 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 สูตรสุดท้ายสูตรที่สิบหกก็คือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ ถ้าพูดเป็นข้าวทุกวันนี้เนาะแถวภาคอีสานแถวบ้านผมอยู่เขาก็จะนิยมใส่ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ อันนี้ท่านอาจารย์สุมิตราผู้วโรดมและท่านอาจารย์สุนทรียิ่งชัชวาลนะครับ ท่านอาจารย์เป็นผู้มีคุณูปการต่อเกษตรกรบ้านเราเป็นอย่างมากนะครับที่คิดค้นสูตรเนี่ยวิเคราะห์สูตรนี้มานะครับแล้วก็บ้านเราเนี่ยก็ใช้ กันเยอะแล้วก็ผมก็ใช้อยู่ ยี่สิบ แปด ยี่สิบเนี่ย ไม่ต้องใช้สูตรอื่นเลยสูตรนี้สำหรับนาข้าวนาปีเนาะ ข้าวกอขอหกแล้วก็บะลี่หนึ่งศูนย์ห้าไม่ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรเลยนะครับก็คือ ใช้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยไม่ต้องไปหายูลงยูเรียผสมแต่ถ้าอยากให้รวงเมล็ดเต็มถ้าคิดว่าตัวเคไม่พอก็ใส่ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์เพิ่ม แต่ส่วนใหญ่ผมใส่ตัวนี้ผมจะไม่ได้ใส่ตัวอื่นเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็แนะนำให้เกษตรกรท่านอื่นใช้ เขาก็ว่าผลผลผลิตออกมาดีออกมาดีมากเลย ยี่สิบ แปด ยี่สิบ สูตรนี้นะครับ สำหรับนาข้าวส่วนพวกสูตรยี่สิบห้าอะไรพวกนี้ก็อย่างว่าเนาะ ถ้าตัวหน้าสูงก็คือไนโตรเจนสำหรับเร่งใบเร่งต้นอะไรพวกนี้มันอวบ ถ้าตัวท้ายสูงก็จะเร่งพวกเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรติดดอกติดเมล็ดข้าวรวงเตียงดี จริงๆยี่สิบ แปด ยี่สิบก็ครบนะสำหรับนาข้าว ส่วนสูตรอื่นก็จะแล้วแต่ภาคแล้วแต่พื้นที่ สิบหก สิบหก แปดเนี่ยก็เป็นสูตรสำหรับนา เขาเรียกอะไร นาดินทรายสิบหก แปด แปดนาดินเหนียวอะไรพวกนี้สิบหก ยี่สิบ ศูนย์เนี่ยนาดินเหนียวเพราะไม่มีเค นะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปตามทฤษฎีแล้วแต่แหล่งเนาะปัจจุบันนี้ผมก็ใช้แค่ยี่สิบ แปด ยี่สิบไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย ทั้งนาดินทรายและนาดินเหนียวที่ที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เอ่ออันนี้เป็น เรื่องราวของปุ๋ย คนละครึ่งนี่จะสรุปให้พี่น้องเกษตรกรฟังนิดหนึ่งนะครับ โครงการนี้เนี่ยนะครับ ครม.เนี่ยเห็นชอบเมื่อ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกเจ็ด ที่ผ่านมานี่เอง โดยมีชื่อโครงการว่าโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิต ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด เสนอโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และ เข้าตอนตอนจะเสนอครม.ยี่สิบห้าเนี่ยจะผ่านคณะกรรมการชุดหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการนบคหรือคณะกรรมการนโยบายข้าวและบริหารแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เป้าหมายเกษตรกรเนี่ยที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน โดย สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนี้แบ่งออกเป็นปลูกข้าวทั่วไปนะครับข้าวทั่วไปนาปังนาปีทั่วไป สี่จุดสี่แปด ล้านครัวเรือน และเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวอินทรีย์นะครับ อยู่ประมาณ สองแสน ครัวเรือนพื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์ ล้านไร่อันนี้เป็นอินทรีย์เนาะนะครับ ทีนี้ระยะเวลาดำเนินการเนี่ยเขาจะดำเนินการในช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด ก็คือ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด อันนี้ตั้งแต่จ่ายปุ๋ยจนเคลียร์เงินเสร็จแล้ว ถึงพฤษภาคม หกแปด นะครับ ทีนี้กำหนดกฎเกณฑ์เนี่ยเขาจ่ายยังไง กำหนดกฎเกณฑ์ว่าอย่างนี้นะครับ จ่าย ห้าร้อย บาทต่อไร่ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ นะครับ จ่าย ห้าร้อย บาทต่อไร่แต่ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ก็คือ ไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง นะครับอันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยคนละครึ่ง แต่ถามว่า ปลูกขึ้นทะเบียนมากก็ได้ได้เหมือนเดิมนะครับเราทำเท่าไหร่เราขึ้นเท่านั้นแต่เขากำหนดไว้ว่า ช่วยเหลือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทไอ้คนละครึ่งนะเนาะนะครับ ใช้งบประมาณไป สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทนะครับ สูตรปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการก็มีทั้งหมด สิบหก สูตรปุ๋ยที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ นะครับเช่น ยี่สิบแปด ยี่สิบ สิบหก สิบหก แปด สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ อะไรพวกเนี้ยนะครับพี่น้องเกษตรกรก็ย้อนอยู่ในคลิปนี้ได้เนาะ ทีนี้ ด้วยการเขาเรียกอะไร ด้วยการไอ้ปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะไม่ได้ไปซื้อตามร้านทั่วไป จะต้องไปซื้อหรือคอนแทคกับ สหกรณ์การเกษตรของแต่ละอำเภอซึ่งสหกรณ์การเกษตรกับธกสเนี่ยเขาจะคอนแทคกันระหว่างพวกงบประมาณอะไรพวกนี้ คือแต่ละอำเภอจะมีสหกรณ์การเกษตรอยู่แล้วแต่ปัญหาคือ เวลาไปซื้อแรกมันอาจจะเขาเรียกว่าอะไร คนมันจะเยอะอะเนาะนะครับซื้อซื้อที่อื่นไม่ได้นะซื้อแต่ที่สหกรณ์การเกษตรเท่านั้นนะครับ สรุปนิดนึงสมมุติว่าผมไปซื้อปุ๋ยมา มีนายี่สิบไร่นะครับผมซื้อหมดไป สองหมื่น รัฐบาลก็จะช่วยผมแค่ หนึ่งหมื่น บาทก็คือคนละครึ่ง แต่ถ้าผมมีนาห้าสิบไร่ ผมซื้อปุ๋ย ห้าหมื่น รัฐบาลก็จะสมทบทุนสูงสุดที่เขาทำได้ ก็คือห้าร้อยบาทต่อไร่ไม่เกินยี่สิบไร่ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เอาง่ายๆเพดานสมทบเนี่ยแค่ หนึ่งหมื่น บาทไม่ว่าคุณจะซื้อเท่าไหร่ก็ตาม สูงสุดเขาจะให้แค่ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าผมซื้อ หมดไป ห้าพัน นะครับ หมดไป ห้าพัน ซื้อปุ๋ยเนี่ยหมดไป ห้าพัน เอาประมาณเท่านี้ไร่หมดไป ห้าพัน เขาก็จะสมทบผมครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่ครับ สองพันห้าร้อย แค่นั้นเองอันนี้วิธีคิดง่ายๆสรุปก็คือเพดานสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท นะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็คนละครึ่งตามเอาง่ายๆก็คือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สมทบคนละครึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่พี่น้องเกษตรกรก็ ลองลองดูติดตามดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เห็นครม.เขาประกาศ คงจะมีการประชาสัมพันธ์ ของหมู่บ้านทาง ท่านนายอำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอ ก็จะชี้แจงกับผู้นำและก็ประกาศพี่น้องเกษตรกรรับทราบต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งในวันนี้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือ ให้รู้อารมณ์เฉยๆ อย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันที เพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้น เป็นตัวขันธ์ เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้น อย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโล วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆ ท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้ว เมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมัน มันเลือกถนอมตัวมันไว้ ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ